นะครับ วันนี้จะมาโชว์อัดหัวเกม Free Fire เหมือนเดิมครับ คุณได้ยินเสียงผมไหมครับ วันนี้จะมาโชว์อัดหัวแบบปั้งนะครับ
น้ำมันหมดถ่ายแล้วมั้ง
ส่วนใครอยากติดตั้ง
น้ำมันหมดถ่ายแล้วมั้ง
ลอง ทำตามได้เลย นี่บัญชีล็อกอาร์นะครับคือคนดูครับบัญชีล็อกอาร์ อืม โอเคผมมีตัวละครแรกๆ หาคอชิบะ ผมปัดกากบาทได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ผม ผมก็ กระเป๋า มีเอ็มดีด้วยครับ ไม่ค่อยเชื่อ
เนทเดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะ
หัวข้อของนี้ เป็นสี ก็ไป ก็ชุดที่ เราที่หาเขาชิบะให้ก่อนดิ โอเค
เนท
นี่คือ หาเขาชิบะให้ แล้วก็ปรับแต่งชิบะ ที่คือลิงไม่เห็นดึงไว้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผู้ชมแก่ ไม่โดดไปก็ได้โดดแบบกระโดด
เนท เนทเข้ามา
กระโดดนี้ก็ได้
เนทเอาหัวเข้ามาดิ
อ่ะผมจะหมุนตามมัน
แม่เคยไป ไปสักที
ผมรอโคตรนานนะครับ
ร้อง
อันนี้ผมไม่ได้ใช้แอป ดูนะครับ ผม ใช้ ของผมเองครับโอเค ผมไม่ต้องการ ไม่แป๊บนึงครับ ครับผมมาดูกันว่าผมจะได้อะไร โอ้โหตา โอ้ไม่ได้อะไรอ่ะ โอเคผมก็หมดแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอแล้ว
โอ้
คู่หูใหม่
ถูไว้ลูกเก็บไว้ในถุง
บอกที่อะไรว่ามันคู่หูใหม่
ไว้เช็ดลูก
โอ้ยบาบา จะทำก็เนี่ย
อืม ห้ามตั้งนะเนี่ยเดี๋ยวหก ห้ามตั้งนะนะลูก
ใส่ เก็บเลย
วันเด
ไม่ที่เมียกยาเนี่ยอัดคลิป โอเคนะคะท่านผู้ชมนะ ครับมึงครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชม ผม โอเคผมมีค่าอยู่สอง ใครไปติดตามไอดีเก่าผมได้ด้วยนะครับเดี๋ยว เออ ในช่วงนี้ได้ของเยอะนะครับ มันก็แล้ว โอเคนะครับ
เยอะเยอะ
หยิบแปลงร่าง ดูก่อนนะครับการแปลงร่าง ไปดูกันนะครับ การการการ เหลือเป็นหมด ขวา บอก แล้วชุดนี้ไอดีเก่า
น้อยอ่ะน้อยห้าสิบสี่อ่ะ
ไม่ต้องชมเขาเลย นี่โดดนะ นี่ก็จะโดดโชว์ไปหนึ่งที โอเคนะครับท่านผู้ชม อาจจะได้ยินเสียงรถนิดนึงเพราะว่าผมอัดคลิประหว่างขับรถอยู่ นะครับ จบการตั้งค่าตั้งค่าต่าง ขอแต่ง
ครับหนูครับหนูได้ไหม ได้ไหม หนูครับหนูได้ไหม
ครับอืมอภัยกับเสียงน้องด้วยครับ โอเคโอเคครับผมขอเริ่มเกมก่อนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่ในแผนที่ไหนก็ยังไม่รู้เลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
พรสวรรค์ของ
สู้อย่างมีสไตล์
มันกระโดดตรงนั้นครับ โอเคครับ ผมพุ่งหน้าไปลงสีแดง เพราะผมจะไปสีไม้นะครับ ไม่มีใครตามผมมาเลยครับต้องการสีไม้เป็นเรื่องปกติครับ แต่มันคงไม่ปกติสำหรับบางคนที่พุ่งจะมาฆ่าผม โอเคนะครับตอนนี้ก็โดดลงมาใกล้ถึงพื้นแล้วนะครับ เอิมแต่บางคนก็อาจจะทิ้งเราได้เราเค็ม อืม โอเค ผมเจอกระสุนปืนลูกซองสโคป รีบหาปืนก่อนนะครับ เจอคำถาม วูดฮักเกอร์ เจอคำถามของวูดฮักเกอร์ เราใช้วูดฮักเกอร์ทั้งเกมเลย ก่อนครับ วูดฮักเกอร์ทำสองทั้งเกมนะครับวันนี้แล้วก็มีน้องของผมมาด้วยสวัสสวัสดีท่านท่านผู้ชมหน่อยแล้วเน็ต สวัสดีคนอื่นเหรอ สวัสดีครับโอเค ผมต้องพากเสียงแทนน้องนะครับ เพื่อความปลอดภัย ผมต้องหาอุปกรณ์เพิ่ม เอา เปิดกระเป๋าก่อน ผมไม่ชอบให้ปืนมันอยู่ที่ พกไว้เหรอครับ เดี๋ยวเผื่อต้องไปเปลี่ยนปืน ตอนนี้ผมจะไม่ใช้สกาครับเพราะมีหลาย เพราะว่าสกาเสียงดังกดอันเจอปืนสองคนเปลี่ยนนะครับรออะไร โอเคโดดลงไปหากระสุนปืน อืมเรียกยาคุยเหลือน้อยอยู่ พันยานะครับตัวอะไร เสียด้วยในหัว โอเคนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไร มากครับเจอตอนนี้ปืน โอเค เล่นอย่างนั้นนะครับ โอเคน่าจะพอเล่นสำหรับกระสุนปืน โอเค ตรงนี้อะไรสักหน่อย ถังแดงก็ไม่ค่อยอยากไป แล้วเสียวสันหลังอยู่ เหลือตังค์สี่ร้อยบาท เดี๋ยวไปซื้ออะไรดีอุปกรณ์ ไปซื้อ อืม ซื้อระเบิดดีไหม ที่เราทำระเบิดสูง ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดี ซื้อตาล่าสังหารดีกว่า สังหาร อุ้ย มันตัวอยู่ของ มารอนะ บอทจริงๆด้วยเหรอ ติกานักติกา นิกิตานิกิตาเออไม่ใช่นิติกานิกิตา คือด้านล่างของจุ๊บ นิกิตานี้ นะ อืม รับฟรีไปก่อน โอเค ก่อนทอง นิกิตาก็แตกแล้วหนึ่ง เราต้องขี่ ภูเขาครับ หาไม่ดีว่าจะขี่ไวเหรอผม โอเค
Double kill.
ลากหัวพี่ลงพี่ลงไปเลย โอเคมี เอ็ม หนึ่งสี่ สอง ยู เอ็ม พี ก็มีแล้วครับ เลื่อนไปต่อครับ หาส่งความมาเท่าไหร่ ไม่หนักเลย ก็มีการบวกกันอยู่ บวกกันแบบสไตล์บอท เอีย
Triple kill. Quadra kill.
หัวไปหนึ่งปุ๊บ หายาเพิ่มมาแล้ว แต่ยังไม่ค่อยมียาเลย เอากระสุนที่ไม่จำเป็นออก ตอนนี้ยาผมยังมีอยู่ป่ะนะ ผมมียาอยู่ห้า พกยาเยอะกว่า
Dominating.
โดมันดิ โอเค
Unstoppable.
วันนี้ไม่ค่อยไฮไลท์ยิงหัวนะครับ มันจะไฮไลท์อัดตัว แต่วันนี้ก็ไฮไลท์ยิงหัวได้ นี่แคคเกอร์นะครับ ได้ฉายาว่าสไตล์ โอเคนะครับนั่นก็ผมจะกล่องเลย โอ้โหใส่กวดหนาด้วย ตัวนี้ ใส่ทุ่มทุ่มสโคปมา ไม่ใส่กวดหนาด้วยนะ
Rampage.
นี่ได้ตัวนี้ มันรูดของนะ ห้าวัน ผมก็รับแต่ของ ชัดเจนเลย
Killing spree.
ขนาดของกระจอกบอทก็ตายได้ครับ ขนาดคู่บอทก็ตายได้ง่าย น้องผมก็เนทเงียบๆหน่อย ผมต้องบอกน้องผมเงียบครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมจะหนวกหูเสียงน้องผมเนทเงียบๆผมอัดคลิปอยู่ ไม่รู้ว่าครับว่าเสียงเข้าหรือไม่เข้าขอให้น้องผมเงียบก็พอแล้วครับ โอ้ยการขยับขับเข้าก็ได้ครับการง่ายกว่า
Killing spree.
แบบหน้าหัวไปเลยครับ ตรงนี้นะ
Killing spree.
ได้ปีศาจจะชัด อะไร เหมือน ผมเจอคนแล้วเจอคนแล้ว โอ้ยคนหรือบอท ด้านล่างมีของ เฮ้ย airdrop airdrop อะไหนวะ airdrop อะไร airdrop airdrop จากฟ้าไหนวะ ว่าจะมี airdrop จากฟ้าส่งมาให้ นี่มา airdrop เลยนะ อืม ไอ้พูดไหน
Killing spree.
เออไปลงมา ไปเลื่อนใต้ airdrop มันเดิน airdrop ทับตา airdrop มันไหลไปแล้วอือหือ เดี๋ยวจะ airdrop เจ็ดเก้า อ๋อมันดูศพครับ โอเคนี่คือศพคนตาย มันมีอะไรเลยนอกจากกระสุน
ไหนอะโหศพคนตายอ่ะ
เงียบอาคลิปอยู่ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดต่อสิบหกนะครับ ครับ เอาอย่า ของนี้ไม่ต้องใช้
Killing spree.
เป็นหัวแบบตึงๆนะครับ ตึงแบบระดับอายุโอเค อืม ตึงกลางว่ะ โอเคงั้นก็ หนึ่งตัวรอเลย แต่ไม่รู้เครื่องบินอยู่ไหนผมก็เลย เอาขึ้นมาก่อนนะเครื่องบินอยู่ไหน เอากลางมาแล้ว โอเค นี่ไอ้หลอกมาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ย วิ่งไปกันได้เลย อืมโอ้ยมันแรงนั่นเนี่ย ดับเบิลยู เอ็ม วะ โอ้ย ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ใช่หรือเปล่า
Killing spree.
ไม่รู้มันควรจะหาว่าผมโปหรือเปล่า โปหรือเปล่านี่คุณโปหรือเปล่า นี่มันโปนี่นะเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้โปนะครับ ผมไม่ได้โหลดโปจริงๆผมขอสาบานต่อหน้าพระเจ้าจริง เจดีประยุทธ์นะครับ ว่าไปที่อย่างผมไม่มีทางโปแน่นอน โอ้โหหนีไปแล้ว ฉี อืม นั่นไงรู้สึกว่าสักใกล้ ไงเป็นหัวเก่งอยู่ ต้องมีคนอยู่ใกล้ๆแบบ เสียงปืนใกล้วะ ชัดเจนว่าบอท ไม่ว่า
Killing spree.
ต้องต้องใช้ลากหัวขึ้น ลากแต่วูดแพคเกอร์ขึ้น วูดแพคเกอร์นี่ได้ขึ้นเอาขึ้นอันเนาะ ส่วนใหญ่เอียบหนีเข้าบ้านกันหมดเลย การกระสุนเพิ่ม เฮ้ยชิอืมไปดู ตัวละครกูวิ่งเลยของ กระสุนไม่มีให้กูเลยเหรอ ชัดเจนของเต็มเนาะครับ
Killing spree.
แมทวะ แมทลืมไป แล้วก็คาตาน่ากับ เอ็ม พี ห้า ไม่มีอะไรแล้วโอเค ด้านล่างนี่ก็น่าเป็นอีก นักกีตาร์ยืนนิ่งใช่เนาะ
Killing spree.
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเหมือนเดิม เลย นักกีตาร์ แอบมายืนนิ่งแถวนี้ เดี๋ยวศัตรูอีกสอง อุ้ยตัววิ่งมาตึงๆนะครับ
Killing spree.
มันขึ้นหัวฉัน โอ้ ตัวนึงตึงๆนะครับ ตัวตึงๆรู้สึกว่าโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ด้านล่างภูเขานู่น โอ้โห ไม่อยู่โอ้อยู่จริงด้วย อาทำชุดเปล่านะครับ จะใช้ปูเหรอครับ ผมไม่รู้นะครับ อืมไม่มีปืนซะด้วย
Killing spree.
โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีที่นี้ครับสวัสดี